สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องยายวันพาส่องเลขเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันในทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่เห็นผู้ที่ได้ผู้ที่เจอคลิปเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แนวทางสองตัวบนตรงๆสี่หางสี่โตเข่าทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะพี่น้องค่ะ นี่เด้อค่ะพี่น้องค่ะเมื่อวานก็ลงหาอยู่เด้อค่ะ สามสองสามศูนย์ห้าสองห้าศูนย์เข้ามาที่ห้าสองและก็ห้าศูนย์ แนวทางงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนแปดเนี่ยค่ะพี่น้องค่ะ ขอแสดงความยินดีกับคนที่เห็นคนที่เจอนะคะ ลงคลิปให้อยู่เด้อค่ะ บรอชาค่ะพี่น้องค่ะตามต่อสุด นี่กันต่องวด ประจำวันที่สิบหกเดือนแปดปีหกแปดเด้อค่ะพี่น้องเนาะ สี่สองสี่ห้าแปดสองแล้วก็แปดห้าเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ นี่เป็นเลขที่ออกเมื่อวานนี่ค่ะพี่น้องค่ะแปดห้าสอง เข้าไปที่ห้าสองตรงๆแล้วก็ห้าศูนย์ล่าง เข้าไปที่ห้าศูนย์ค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ยแน่ ตากแดด ขอโทษขออภัยด้วยค่ะพี่น้องค่ะ งวดประจำวันที่สิบหกเดือนแปดนะคะเลขสีหางสีโต เขามาแล้ว อ่าหกงวดเจ็ดงวดแล้วเด้อค่ะสำหรับสูตรนี้ งวดที่แล้วนี่ก็เขา นี่เป็นความภาคภูมิใจของ อ่าเจ้าของช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะที่แบ่งปันให้พี่น้องได้ถูก งวดหน้าค่ะพี่น้องค่ะงวดประจำวันที่สิบหกเดือนแปดเด้อค่ะพี่น้องค่ะฝากไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เลย เพื่อมันเข้าอีกค่ะพี่น้องค่ะถ้ามันบ่เข้าต้องขอโทษขออภัยถ้ามันเข้าอีกเข้าทั้งบนทั้งล่างแบบนี้เฮาก็ลุยต่อเลยค่ะพี่น้องค่ะ สี่สองสี่ห้าแปดสองแล้วก็แปดห้านะคะ อืม มาชมอ่าดอกมะเขือเทศต่อค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นบักถั่วไร่เสือเนาะค่ะพี่น้องค่ะหมดก็หลายหลาย วันนี้เฮาก็เก็บ ผลผลิตของเฮาดักพี่น้องค่ะได้บักแตงบักเขือและบักถั่วหนึ่งหน่วย เราจะไปตำบักถั่วกินนะคะใส่พริกเยอะๆเพราะว่าบักถั่วมันหน่อย ตำผสมกับบักแตงบักเขือไป เป็นร่วมมิตรร่วมมิตรเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อืมเปิดผักสวนครัวของเฮาค่ะพี่น้องค่ะ ฝั่งนี้ก็มามีผักอีตู บักพริก กกนี่ก็ เก็บไปหมดแล้วพุ่มสิแตกช่อไม้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ บักฮวงต้นนะกระดกค่ะพี่น้อง เพื่อนๆจะรา ขอแสดงความยินดีนะคะก่อนจะจบคลิปอีกรอบหนึ่งค่ะ ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อค่ะ ผู้ใดบ่มักบ่ชอบเลื่อนผ่านเด้อจ้ะเด้อเอาทางเด็ดๆนี่ค่ะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ช่องยายวันพาส่องเลขเด้อค่ะเด้อ โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งจ้า